เมื่อวานกูไลฟ์แกะเครื่องไว้ เครื่องเนี้ย ก็มึงก็มาสรุปจบ
สวัสดีค่ะ หนูแนนร้าน Smile IT Service นะคะ อ่า วันนี้นะคะมีเครื่องที่จะมาสรุปงานซ่อมให้ดูหนึ่งตัวเป็น MacBook Pro เอ หนึ่งห้าศูนย์สอง นะคะ ตัวนี้มาในอาการคีย์บอร์ดใช้ไม่ได้หลายปุ่มเลยค่ะ ช่างใช้วิธีโดยการเปลี่ยนคีย์บอร์ดนะคะ
ปุ่มหลุดด้วย
แล้วก็ ปุ่มหลุดด้วยหนึ่งตัวรู้สึกจะเป็นปุ่ม delete ตอนนี้นะคะเครื่องได้ผ่าน การเปลี่ยนคีย์บอร์ดเรียบร้อยแล้ว ก็โมเดลคีย์บอร์ดที่ใช้นะคะ ก็จะเป็นโมเดลเดียวกับตัวเครื่อง
มันหลุดไปหลายตัวแล้ว
คือ เอ หนึ่งห้าศูนย์สอง ส่วนตัวนี้นะคะก็เป็นหน้าตาคีย์บอร์ด อุ้ย ของลูกค้าค่ะ
ไม่น่าโชว์
เวลาแกะก็จะคดแบบนี้นะคะ อย่างที่ บอกไปหลาย ๆ ครั้งเลย เวลาที่ ลูกค้าเปลี่ยนคีย์บอร์ดแล้วอยากได้อะไรคืน ถ้าเป็นโน้ตบุ๊กอะค่ะ ยังโอเค แต่ถ้าเกิดว่า เป็นเครื่อง Mac มัน ก็จะสภาพประมาณนี้ค่ะ หมดกัน โอเค ตอนนี้เครื่องลูกค้าเปิดติดแล้วนะคะ นี่ เดี๋ยวเราลองมา test ปุ่มคีย์บอร์ดกันดูนะคะ โอเค ถ้ากล้องไม่ตกก็โอเค วิธีการเช็คปุ่มคีย์บอร์ดนะคะ ก็ง่ายๆเลย แต่ก่อนก็ไม่รู้เหมือนกันก็ช่างที่ร้านสอนค่ะ เข้าไปใน Google นะคะ พิมพ์คำว่า test keyboard ขึ้นมา แบบนี้ค่ะ test keyboard แล้วก็ให้หาคำว่า key test keyboard test online นะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ โปรแกรม test keyboard ก็ไล่ไปเลยค่ะ นี่นะคะ ไอ้ส่วนปุ่มที่เหลือนี้ก็มันจะเป็นส่วนใหญ่มันจะแบบนี้มันจะเป็นแผงคีย์บอร์ดของโน้ตบุ๊กก็ช่างมันค่ะ แค่บริเวณนี้ใช้ได้ก็โอเคแล้ว ต่อไปก็ลองมาเปิด ลดแสงดูนะคะ โอเค หรือจะ ลองเวลาเพิ่มเสียงลดเสียงด้วยก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ก็ลดได้นะคะ ลูกค้าคนไหนนะคะ สนใจ ส่งซ่อมกับทางร้านนะคะ ถ้าเกิดเป็นงานของเครื่อง Mac เนี่ย แทบทุกรุ่นเราก็รับหมดเลยนะคะ เปลี่ยนอะไหล่ค่ะ เปลี่ยนคีย์บอร์ด เปลี่ยนแบตเตอรี่ เปลี่ยนหน้าจอ MacBook ทุกรุ่น MacBook Air MacBook Pro ติดต่อสอบถามราคาและระยะเวลาซ่อมคร่าวๆมาทาง เพจของ Smile IT Service ก่อนได้นะคะ แล้วก็นอกเหนือจาก Mac เนี่ย ก็รับเป็นพวกโน้ตบุ๊กค่ะ พี ซี Apple Watch iPhone iPad นะคะ รับหมดเลย ติดต่อสอบถามกันมาก่อนได้ ถ้าสะดวกมาหน้าร้านก็มาได้เลยค่ะ ที่ Mega Bangna ชั้นหนึ่งโซนบิ๊กซี แล้วก็ Terminal Asok ค่ะ ชั้นสอง แล้วก็ Union Mall ชั้น B ค่ะ Walk in เข้าไปหน้าร้านได้เลย มีช่างอยู่ทุกสาขาเลยนะคะ ที่จะคอยแนะนำแล้วก็เปลี่ยนอะไหล่หรือทำเกี่ยวกับซอฟต์แวร์ให้ลูกค้า อีกช่องทางหนึ่งก็จะเป็นช่อง YouTube ของ Smile IT Service ค่ะ ก็จะมีไลฟ์สดนะคะ ที่ผ่านการไลฟ์จากหน้าเพจ Facebook แล้วเนี่ย เป็นคลิปวิดีโอเนี่ยให้ลูกค้าเนี่ยเอาไว้ดูกันนะคะ เป็นเทคนิคการเปลี่ยนอะไหล่ต่างๆของช่างแต่ละสาขานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นพวกสายชาร์จนะคะ เครื่อง Mac ของเราถ้าเกิดสายชาร์จเสีย ทางร้านรับทั้งเปลี่ยนสาย หรือจะจำหน่ายเป็นมือหนึ่งก็มีค่ะ เข้ามาสอบถามกันก่อนได้เลยนะคะ ส่วนลูกค้าต่างจังหวัดที่ส่งงานซ่อมเข้ามาและในรีวิวแกะกล่องไปหมดแล้วเนี่ย ถ้าทำเสร็จเดี๋ยวจะมาสรุปให้ดูกันแบบเคสนี้เลยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะ Smile ไอ ที ตอนนี้มีสามสาขา ถ้าเกิดว่าสาขาใหม่เปิดเสร็จแล้วจะมาประชาสัมพันธ์ให้ลูกค้าดูกันนะคะ เดี๋ยววันนี้แนนขอลา ด้วยการ สรุปงานส่งซ่อม MacBook Pro เอ หนึ่งห้าศูนย์สอง อาการคีย์บอร์ดปุ่มหลุดแล้วก็กดไม่ได้บางปุ่ม เท่านี้กันก่อนนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะว่าคลิปต่อไปจะเป็นอะไร เดี๋ยววันนี้แนนไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ